สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะคะทุกคนดูบิวกิ้นอยู่ค่ะทุกคนค่ะ
สามสี่เดือนมากผมก็ไม่ได้ปล่อยเพลงตั้งแต่
ที่ช่อง TikTok นะคะตอนนี้อีกหนึ่งนาทีค่ะทุกคนตื่นเต้นมากมาเลยมาเลยรอแล้วรอแล้วบิวกิ้น Entertainment ค่ะ
เลย กับทั้งดีเจ ลองทำเสียง สี่นาทีได้ดีเจจอห์นเจอาร์โรบินสันมาตอนนี้เหลือเวลาเท่าไหร่ครับอีกกี่วิ
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเท่านั้นก็
อ่าน Daily Magic ของทุกคนส่งมาได้ทุกช่องทาง
แล้วผมก็ยังอยากอ่าน Daily Magic ของทุกคนนะครับผมส่งมาได้ในทุกช่องทางนะทั้ง
นี่ ป๊าป๊าพูดอยู่นะคะ
อ่า X หรือว่าทำคอนเทนต์ใน TikTok หรืออะไรก็ตามนะผมก็ยังอยากเห็น Daily Magic ของทุกคนนะครับผม
ได้เลยค่ะ
ใกล้จะต้องไปแล้วตื่นเต้นมากหลังจากนี้ผมก็ไปซ้อมคอนเสิร์ตต่อนะฮะไม่ได้
ตื่นเต้นอ่ะ เก่งมาก
พักผ่อนนอนตีพุงนะฮะก็พยายามทำทุกอย่างให้แบบคุ้มค่าเวลาแล้วก็ทำคุณภาพคอนเสิร์ตของเราให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็
<laughs> วันนี้ชุดดีมากเลยนะคะทุกคน วันนี้ Billkin ชุดดีมากเลยนะคะหล่อมาก
หลังจากนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่ามาเจอกันที่ Billkin Tempo Concert นะครับแล้วก็ใครที่ใครที่ยังไม่มีบัตรไลฟ์
ทุ่มหนึ่งแล้วมาแล้วทุกคน
บ๊ายบายบ๊ายบายหมดเวลาแล้วบ๊ายบาย เจอกันเจอกันในฟังเพลงฟังเพลงเจอกันใน YouTube
โอเค สี่พันหนึ่งร้อย คนนะคะวันนี้
พูดไม่หยุดเลยพูด
มาค่ะทุกคนเรามาที่ YouTube นะคะก็วันนี้จะมาทำ reaction นะคะ Billkin Daily Magic นะคะว้ายตื่นเต้นทุกคนค่ะเมื่อกี้ได้ดู Billkin นะคะมาตอนหกโมงครึ่งนะคะทุกคนค่ะก็อย่างที่บอกไปน้องบอกว่าความพิเศษนะคะของเพลงนี้นะคะทุกคนก็ได้ที่บอกไปนะคะก็พี่บอสโคโนนะคะจะเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี นะคะแล้วก็นางเอก เอ็ม วี ได้แก่เจสซี่กรีนานะคะทุกคนค่ะก็เลิศไม่ไหวนะจ๊ะและเพลงนี้เป็นเพลงเร็วค่ะทุกคนพี่แอมเป็นคนแต่งนะคะแล้วก็กลองนะคะได้แก่คุณจอห์น เจ อาร์ โรบินสันด้วยนะคะที่มาแบบว่าทำกลองให้ด้วยนะคะก็มีความพิเศษหลายๆอย่างเลยนะคะรอติดตามเลยค่ะตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งนาทีนะคะกำลังนับถอยหลังกันอยู่นะคะตอนนี้คนดูอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนดูค่ะแล้วก็คนเยอะมากเลยนะคะตอนนี้กุ้งก็ตื่นเต้นมากเลยดูแบบว่าดูสดกันเลยนะคะทุกคนเพลงนี้คือแบบดนตรีแน่นมากๆเลยนะคะ อ่าอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ จะบอกว่าคนทำเพลงเยอะมากในวันนี้นะคะ โอ้ยแค่เขียนเนื้อเพลงพี่แอมก็ หัวใจจะระเบิดแล้วค่ะทุกคนตื่นเต้นมากดีใจนะคะที่คนร่วมงานกับ Billkin เยอะแยะมากมายขนาดนี้นะแล้วก็เป็นเคมีใหม่ๆนะคะสำหรับ Billkin กับพี่เจสซี่นะคะก็ Billkin บอกว่ามีการเต้นมากขึ้นด้วยนะคะรอติดตามเลย ตอนนี้ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วค่ะ ตื่นเต้นว่ะทุกคน เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาค่ะ Billkin Entertainment เค้กนะคะ Are you are ready อุ้ยดนตรีดีมาก เจสซี่ มีความถ่ายรูปด้วยกันนะคะ โอ้ยน่ารักอะรูปรูปคู่น่ารักมากเลยอะ อู้ โอ้ น่ารัก เฮ้ย มายากลเหรอ อุ้ยน่ารักมาก โดเรมอน กราฟิกเยอะมาก ว้าว หูดนตรีแน่นมากทุกคน อุ้ย เฮ้ยน่ารัก ตายแล้วเจสซี่สวยมากให้ตายเถอะอ้ายเบียบแก้ม โอ้ my god ตายแล้ว ตายแล้ว น่ารักอ่ะว่ายน้ำเหรอ <laughs> อ้าย อุ้ยน่ารักเกิน โอ้ my god วู้ท่าเต้น my god น่ารักมาก หูหล่อ หล่อโคตร เลิศเกินเลิศเกิน โอ้โหหุ่น body body มันให้อะค่ะขาก็ยาวด้วย ยังไงล่ะ เออเขาเต้นเก่งอยู่แล้วเจสซี่ มัน body ให้ ปังมากเลยอ่ะ มันดิสโก้มากอะทุกคน อุ้ยหล่อมาก ตายละ แกเคมี หน้าแนบกันเลย ตายละหล่อ หล่อมาก โอ้โหเจสซี่ก็สวยไม่ไหว โอ้โห Billkin ในชุดหนังคือที่สุด ปังมาก อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เลิศอ่ะ วู้หล่อ จะบ้าตาย กูจะบ้าตาย เลิศเกิน มันเลิศเกิน ตายละ อะไรอ่ะแก โอ้โห ดีอ่ะ ทุกคนเขินอ่ะ สำหรับเพลงนี้ สี่ นาทีกว่าๆนะคะ ทุกคน คือ เฮ้ย ขอเอาแบบว่าความรู้สึกแรกก่อนนะคะ คนดูที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ ความรู้สึกแรกเลย คือใน เอ็ม วี เนี้ยคือเป็นแฟนกัน แล้วก็เป็นความแบบว่าสนุกด้วยกันทุกวันนะคะ แล้วก็แบบมีหลากหลายเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย ว่าฉันการใช้ชีวิตกับเธอมันแบบมีความสุขเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ตอนนี้คือมันเหมือนแบบดนตรีมันหนักมากจนแบบมันเนื้อเพลงมันไม่ได้ฟังเท่าไหร่เลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันอีกรอบกันดีกว่านะ ว่าเป็นยังไงนะคะ คือนาทีมีนาทีที่สี่ สี่นาทีสามสิบเอ็ดนาทีสามสิบเอ็ดวินะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ มาดูกันอีกรอบนะคะ เคมีดีมากเลยนะสำหรับ Billkin กับพี่เจสซี่นะคะ แบบว่าถือว่าเลิศนะ เออ แบบว่าเป็นแบบมีความดิสโก้มากๆ แล้วก็เออแบบทั้งสวยทั้งหล่ออยู่ใน เอ็ม วี นี้นะคะ ถือว่าแบบทำได้ดีเลยนะคะทุกคน แล้วก็มาฟังอีกรอบกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม ไป เริ่มด้วยเปียโนนะคะ การกินเค้กด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย Daily Magic ว้าว งานอาร์ตอะทุกคน มันเป็นแบบว่าการใช้แบบรูปภาพนะคะ เป็นการสื่อ อะไรอย่างเงี้ย โอ้ เจสซี่สวยมาก อู้ แล้วรูปดีมาก แล้วก็แบบขยำรวมกัน everyday แบบ ชอบเวลาที่มองฟ้า สักวัน โอเค เป็นวันใหม่ๆของฉัน น่ารักมากเลยอ่ะ การใช้แบบว่า backdrop แบบนี้นะคะ เป็นแบบคล้ายๆว่าเธอชอบว่ายน้ำ <laughs> แกมันพ่วงไหมอ่ะ เออ พี่พีชอบว่ายน้ำค่ะทุกคน ไม่มีอะไรมากเลย แล้วก็อันนี้มันเหมือนแบบ เป็นแบบว่าเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเสิร์ฟความหวานให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า นะทุกคนไปต่อค่ะ เหมือนเป็นวันใหม่ๆของฉัน วู้ โอ้ มีความแบบว่า Billkin แรปนิดนึงด้วยนะคะทุกคน แล้วทอดอันเนี้ย อันนี้คือดีมากเลยอ่ะ อยู่ในจานเดียวกัน แล้วก็แบบว่าแบบใช้ความแบบมองหน้ากันในจานอ่ะ มันโรแมนติกอ่ะทุกคน Billkin น่ารักมากเลยอ่ะ แบบต่างคนต่างแอบมองอะไรอย่างเงี้ย ทุกวัน นี้ด้วยกัน เหมือนรอคอยนับเวลาแบบจะอยากนั่ง time machine ให้มันถึงวันพรุ่งนี้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ว้าวข้างรักเกินแก โอ้ ดี พิเศษ ดีมากเลยกราฟิกโคตรดีทุกคนแบบเป็นความแบบระเบิดความคิดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคะดีงามมากเลยอ่ะแล้ว Billkin น่ารักมากแลบลิ้นน่ารักมาก <laughs> น่ารักอ่ะ อุ้ยดีมากเลยอ่ะ ตกหลุมรักครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ พิเศษ มันปังเกินอ่ะ ไม่มีเบื่อ <laughs> น่ารัก อุ้ยตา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 ย อือหือ บีบแก้มแก เขิน เวลา ถึงตอนตื่นมาทุกวัน น่ารัก <laughs> โหสวยมากเลยอ่ะ Magic ปังมาก Hip Hop Boy เหรอ เก่งอ่ะแกมันแบบเลิศเกินอ่ะเขาเต้นเก่งแล้วนะเนี่ยเออเลิศอ่ะ อู้ดีอ่ะ อันเนี้ยดีมากเลยอ่ะ เห็นแค่เงาสวย หล่อ body มันให้อะค่ะขาก็ยาวด้วย มาเลยคำนี้ อืม เลิศอ่ะเจสซี่เลิศ โอเคเลย โอเคเลยแก ดีอ่ะ เหมาะมากให้นางเอก วีเป็นเจสซี่นะคะเพลงนี้ถือว่าดี ทำได้ดี เหตุผลที่ฉันนับเวลา ตื่นมาทุกวัน อ๋อ พูดเลยว่ากุ้งชอบอันนี้ กุ้งชอบแบบหน้าชิดแล้วก็อยู่ในเฟรมเดียวกันอะดีงามมากเลยอะ Is you กินมีเสน่ห์มากเลยพี่เจ้าพระเจ้าค่ะพระเจ้า หล่อมาก ปังมากอะดิสโก้มากอะ เลิศ โอ้ดีอะ ไม่รู้ เจ้าพิเศษ โหหล่อว่ะ หล่อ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  โอเคเลยดี อันเนี้ยเขิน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 เหมือนหมาน้อยเลยอะแกเหมือนแบบอยู่ในอ้อมอ้อม คือจะบอกว่า คือเล่นพอเล่นกับเจสซี่แล้วเหมือนแบบบล็อกแบ็กอะทุกคน พ่อหนุ่มคลั่งรัก ว้าวตบมือค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการดูสองรอบนะคะทุกคนจะบอกว่าเคมีดีมากอ่ะพูดเลยว่าเคมีดีมากนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวกุ้งอ่ะจะต้องไปฟังแบบใส่หูฟังนะคะตอนนี้คือเปิดแบบฟังในโน้ตบุ๊กอ่ะกุ้งจะฟังเสียง Billkin ได้น้อยมากเลยอะทุกคนเออไม่รู้เป็นอะไรนะคะแต่ก็ดนตรีเนี่ยเพราะมากเลยนะแล้วก็จะจับประเด็นเพลงได้แบบว่าอยากจะตื่นมาทุกวันอยากจะแบบว่าเหตุผลที่ฉันนับเวลาก็คือว่าแบบอยากจะตื่นมาตื่นมาทุกวันเพื่อให้เจอเธออะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อได้เห็นวันพรุ่งนี้ด้วยกันเพราะว่ารู้ว่าเธออยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นผู้ชายที่คลั่งรักที่แบบจะอยากตื่นเร็วๆอยากนับเวลาเพื่อจะมาเจอเธอในตอนเช้าเพราะว่าแบบเธอทำให้รักเราพิเศษอะไรอย่างเงี้ยตกหลุมรักครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ชายคลั่งรัก เป็นผู้ชายคลั่งรักอะแกเพราะแบบไดเล Daily Magic อู้เธอไม่เธอเธอทำให้ทุกวันพิเศษนะคะต้องไปฟังกันเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนดนตรีเพราะมากถ้าใครแบบชอบดนตรีหนักๆนี่เพลงนี้เลยนะจ๊ะคือแบบครบเครื่องอ่ะแล้วก็เคมีเคใจนะคะระหว่างเจสซี่แล้วก็ Billkin นะถือว่าแบบเป็นอะไรที่เคมีใหม่ๆที่รู้สึกว่าเอาเจสซี่มาดีมากเลยนะเพราะว่าไงรู้ปะ เจสซี่เป็นคนที่เต้นเก่งร้องเพลงได้ก็คือครบเครื่องนะคะเพราะว่า body มันให้ ขาก็ยาวด้วยนะจ๊ะ มันเลิศเกินนะจ๊ะทุกคนเพลงนี้ถือว่าทำได้ดีขอบคุณพี่บอสกูโนด้วยองค์ประกอบในเพลงดีงามมากเลยอ่ะมันเป็นแบบว่าภาพใหม่ๆที่เราแบบว่าเออเป็นเก๋ๆอ่ะทุกคนเป็นเก๋ๆอ่ะเออสไตล์ฮอลลีวูดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเก๋มากนะจ๊ะดีมากนะคะชอบตรงกราฟิกว่าเอ้ย แบบว่ายน้ำเธอเป็นคนชอบว่ายน้ำนะเอออะไรอย่างเงี้ยดูแบบมีความโดเรมอนนิดนึงเนาะนั่ง time machine อะไรอย่างเงี้ยด้วยอ่ะแกแบบเพราะว่าแบบอยากให้ถึงแบบพรุ่งนี้วันไวๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีความแบบว่าจินตนาการแบบว่าอยู่กับเธออะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นบิงโกกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะในบิงโกนั้นเนี่ยก็จะมีแบบมีความแบบทำหลายๆอย่างด้วยกันว่าจะทำอะไรดีจะทำแบบว่าอะไรอะคะ drink together ดื่มด้วยกันหรือคาคาราโอเกะ together mark time together คือทุกอย่าง together กับคุณตลอดเวลาอย่างเงี้ยทุกคนคือทำร่วมกับเธอตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรที่มันบิงโกไปแล้วคือทำไปแล้ว anniversary ไปแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย have a road trip ก็ไปแล้วแก อะไรอย่างงี้นะจ๊ะอะไรอีกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรมีอะไรอีกเกมก็เล่นด้วยกันนะจ๊ะอุ้ย งงมากมันคุ้นๆแกมันงงอยู่นะอะไรอย่างงี้เออชอบชอบชอบเลยชอบทุกฉากเลยแกเราชอบที่ Billkin ใส่แบบมีความแบบเออฮิปฮอปสไตล์แล้วก็เต้นมากขึ้นเออดีอ่ะเอานางเอก เอ็ม วี เป็นเจสซี่ก็ถือว่าแบบได้เห็นมุมมองการเต้นของเจสซี่ด้วยนะคะเพราะว่าเจสซี่เต้นเก่งเพราะว่าแบบ body มันให้ขาก็ยาวอ่ะอ่ะดีอ่ะเป็นคำติดปากของเจสซี่นะจ๊ะแล้วกุ้งชอบที่สุดในฉากฉากที่แบบว่าเอาหน้าแนบชิดกันนะคะทุกคนอันนั้นดีกุ้งชอบมากเลยไม่รู้เป็นไรนะจ๊ะเป็นภาพขาวดำอะไรอย่างเงี้ยเออดีงามอ่ะดีงามจริงๆนะทุกคนชอบมากเป็นเคมีใหม่ๆนะจ๊ะเลิศเลิศมากนะตอนที่เอ่ออยู่แบบรวมแบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยถึงฮอลลีวูดเลยทุกคนแบบมันเป็นภาพฮอลลีวูดเลยอ่ะแล้วแบบการเต้นเนี้ยอยู่แบบคู่รักสองคนอะไรอย่างเงี้ยเต้นท่ามกลางแบบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเลิศ เลิศอะค่ะชอบมากนะจ๊ะเฮ้ยแล้วก็จบปิดท้ายด้วยการที่แบบว่าอยู่บ้านด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำแบบ กินเค้กอะไรอย่างเงี้ยดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเขินเขินนะคะทุกคนเขินเขินไม่ไหวนะจ๊ะ <laughs> ก็อันนี้เขาบอกว่าจะไปสู่อัลบั้มใหม่นะคะของ Billkin ยังไงก็รอติดตามเลยนะแล้วเราก็จะได้ฟังเพลงเต็มๆนะคะในคอนเสิร์ต Tempo คอนเสิร์ตของ Billkin นะจ๊ะในวันที่สี่กับห้าพฤศจิกายนนี้ไม่กี่วันแล้วนะคะทุกคนเราจะได้แบบไปดูคอนเสิร์ตของ Billkin แล้วนะ งั้นก็รอติดตามเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้คือเพลงนี้กุ้งกุ้งถือว่าแบบว่าจะติดหูแบบฟังบ่อยๆในเร็ววันนะคะแล้วก็จะไปเต้นเพลงนี้ด้วยนะจ๊ะก็ลองติดตามกันนะคะทุกคนเพราะว่ากุ้งอ่ะได้ยินเสียงดนตรีค่อนข้างแบบว่าหนักเหมือนกันเนาะเดี๋ยวต้องไปฟังหูฟังแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนชอบกันไหมคะเป็นยังไงเมนกันมาได้นะจ๊ะเออกุ้งรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าแบบเป็นแนวแบบว่าเต้นๆอะไรเงี้ยได้เลยอะเปิดในแบบคลับอะไรเงี้ยได้เลยอะทุกคนแล้วก็เพลงนี้คือดิสโก้มากเลยนะเออประมาณเนี้ยซื้อจือแมจิกโอ อะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ฟูฟูฟู